คนพ่นสีมีหน้ากาก คนถ่ายภาพนี่ไม่มี มีแต่ผ้าแมส อันนี้เราก็ทำสีไว้ให้เขาก่อนนะคะ ทำสีรองพื้นจะพ่นด้วยสีแดงนะคะ พอถึงเดือนเมษา เขาก็จะได้มาปิดทอง ก็จะได้ลงเฟกอีกทีนะคะ ตอนนี้ สีฐานนี้เราจะทำไว้ให้เขาเลยนะคะ เสร็จจากงานนี้เราก็จะไปชัยภูมิต่อนะคะ ทำสีฐาน องค์หน้าตัก สี่ศอกนะคะ ที่ค้างไว้ครั้งก่อนที่ชัยภูมินะคะ กุดน้ำใส ต่อจากนั้นเราก็จะไปประทายนะคะ ปิดทอง เสร็จจากประทายเราก็จะไปสุรินทร์ เข้ามาในนี้เหมือนกับเรามาอยู่เมืองในหมอกของละอองสีนะคะ ละอองสีแล้วก็กลิ่นของเฟลกนะคะ เข้ามาในนี้ แต่เราก็ต้องเข้ามานะคะ ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ได้ภาพ เอาไปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าการทำงานของเราคณะโยคาวจรนี้นะคะ เป็นยังไง โบสถ์ที่ตรงนี้ก็จะไม่ไม่กว้างนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์แคบๆนะคะ ไม่กว้างมาก แล้วก็จะไม่แคบมาก คือโบสถ์ตรงนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะคะ อืม แต่กลิ่นนี่นะคะ ไม่ต้องพูดถึง พัดลมที่ใช้เป่าออกทางหน้าต่างนี่ก็มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม มีสี่ตัวนะคะ ทั้งสองข้างหน้าต่างแล้วก็ประตูอีกหนึ่งตัว แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ เพียงแค่ระบายได้นิดหน่อยนะคะ แล้วดูตรงตรงพัดลมนะคะ สีที่จะจับละอองสีที่จับพัดลมนี่ ก็จะเป็นสีแดงหมดนะคะ และตรงที่กรองสี ตรงที่เขาใส่กันตรงหน้ากากนะคะ ก็จะซับ ซับสีที่ไปติดอยู่ แต่ก็ไม่สามารถที่จะกันอะไรได้มากนะคะ ดูตรงนี้นะคะ พัดลมสีตัวนี่ก็จะสีละอองสีก็จะปลิวมาติดหมดนะคะ แล้วเราสูดลมหายใจเข้าไปนี่ ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ โควิดเจาะปอดเราไม่ได้เลย เพราะปอดของเรานี่เต็มไปด้วยสี สีรองพื้น สีจริง แล้วก็สีเคลือบ สามชั้นนะคะ โควิดเจาะปอดเราไม่ได้แน่นะคะ อย่างนี้ไม่ต้องกลัว วันนี้เราก็ทำงานที่วัดโพธิ์ทูลนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะไปที่ศรีประจันนะคะ ไปศรีประจันพระอาจารย์จะไปดูเรื่องที่ นะคะ ที่จะทำสำนักโยคาวจรนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบหก เราก็จะไปต่อที่ชัยภูมิ กุดน้ำใสไปทำสีฐานพระหน้าตัก สี่ศอกนะคะ สองเมตรอีกนะคะ ต่อจากกุดน้ำใสเราก็จะไปปิดทอง พระประธานที่ประทายนะคะ ยาวไปเลยค่ะตอนนี้จากประทายเราก็จะไปสุรินทร์แต่เราไม่ได้ไปกินสุรานะคะ เราไปหล่อพระ หน้าตัก สองเมตรห้าสิบนะคะ ไปหล่อพระนะคะ เราก็จะไปกันนะคะ ยาว ตรงนี้ ในนี้มีแต่ม่านหมอกนะคะ หมอกของกลิ่นสีและหมอกของไอสีที่พ่นจะเห็นชัดเลย ตรงด้านหลังนั้นค่ะจะเป็น เป็น เป็นควันเลยนะคะ เป็นควันขาวฟุ้งไปหมดเลย แต่ก็ ต้อง ทำนะคะ ที่เห็นข้างที่เห็นนั่นจะเห็นชัดเลยใช่ไหมคะ เห็นชัดนี่ควัน เป็นควันนั้นท่านคือละอองของสีนะคะ เป็นปกติแล้วนะคะ ทีนี้ชีวิตของเรา ทุกคน ที่ร่วมทำงานสาธารณประโยชน์กับโยคาวจรตรงนี้ ต้องได้รับสิ่งนี้เป็นของขวัญค่ะ พระอาจารย์ก็เพิ่งจะออกไปนะคะ พระอาจารย์ก็ใช้แมสแค่แผ่นเดียวปิด ไม่ได้ใส่หน้ากากนะคะ พระอาจารย์จะเป็น ท่านจะเป็นคนผสมสีนะคะ พักแค่นี้นะคะ ขอโอกาสออกไปสูด อากาศก่อนนะคะ รู้สึกว่า ขมับทั้งสองข้างนี่จะปวดหมดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูการทำงานของ ท่านกันใหม่นะคะ ในโบสถ์ ไปก่อนแล้วค่ะ